อ่าสวัสดีครับวันนี้ ก็ หลังจากห่างหายไปนาน ไม่ค่อยมีเวลา ช่างเดชจะมาพามาดูเจ้า เจ โอ แปด ซี อ่า ล้างๆพี่น้อง ไม่ค่อยมีเวลาครับช่วงแต่ก่อนไม่ค่อยได้ลงคลิปเลยไม่ได้ลงเลยคลิป ยุ่งวุ่นวายกับงาน วันนี้ก็ช่างเดชมีเวลาได้มาเดินเชียงกง อ่า นี่ครับ ร้านป๋าอ่าง มีอะไรก็สอบถามได้ครับผม อันนี้น่าจะมีคนจองแล้ว อีสุอันนี้คิสั้น เจ โอ แปด ซี สนใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้ครับผมราคาเครื่องเครื่องพร้อมส่งรับประกัน ไม่ดีไม่ให้เอาไป นี่ กำลังล้างครับพี่น้อง มีลูกค้าแล้วนี่ มีคนจองแล้วบ่ อ๋อล่างล่างรอ อ่ายังไม่มียังไม่มีเจ้าของครับผม อ่าสวยกิ๊บเลย
ไอ้ วัน วางคันของไอ้เนี่ย
เจโอ เจ โอ แปด ซี อ่า ชมได้ครับพี่น้อง มีอินเตอร์ มิซูก็มีครับ มิซู มิซูบิชิ อืมมีเยอะครับผม มีเยอะแยะเลยนี่อันนี้ หก ดี หก ดี สิบหก เทอร์โบ หก ดี สิบหก เทอร์โบ เจ็ด ดี อันนี้ก็สิบหกเทอร์โบ สวยๆครับผม อืมราคาก็สอบถามกันเข้ามา ล้างแล้วสวย ซีรีส์เจ็ดก็มี อ่า อันนี้ก็ว่างวัดว่าง มาเดินดู ของสวยๆงามๆ เอส เจ็ดร้อยครับพี่น้อง ยังไม่มีเจ้าของ มีแต่สวยๆ ก็ ฝากไว้ด้วยครับเพจของ อ่า